ครับ ในนามของ ชาวนครนะครับผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านเกิดนะครับเราไปลำบากกันมานานนะที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งไปทำหากินก็เพื่อเอาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยนะครับเราอย่าไม่ทอดทิ้งนะครับเราจะไม่รู้สึกว่าพวกท่านเป็นตัวปัญหาแต่ประการใดเราถือว่าการที่ท่านมานั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งดีด้วยกันที่เราจะได้ช่วยกันกอบกู้สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจภายในบ้านเมืองของเรานะครับเข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะใครไม่ป่วยนะครับก็มาช่วยกันป้องกันและควบคุมโรคอย่าให้มันแพร่ระบาดใครป่วยก็รีบบอกมาอย่าปกปิดโรคโควิดอย่าปกปิดนะครับถ้าเป็นแล้วต้องรีบรักษา หายได้นะครับผมเชื่อมั่นในความสามารถของคณะแพทย์และพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับของสังคมเราซึ่งมีภูมิคุ้มกันที่ดีเพราะเรามีความสามัคคีเราเป็นอารยชนเรามีระเบียบวินัยนะครับเราเสียสละ อันนี้สำคัญมากนะครับที่ทำให้เราชนะโรคโควิดได้ขณะนี้ครับ คราวนี้แล้ว